บรรยากาศของวันเสาร์นะฮะเป็นวันต้นเดือนด้วยแล้วก็ที่สำคัญคือมีแต่สาวสวยหนุ่มหล่อมาเยือนร้าน Jack Dorson คนนี้นะครับนะฮะบอกตรงว่าสวยครับนะฮะนี่ครับนะฮะคนนี้แหละฮะที่หันหน้าด้านข้างมา อันนี้ก็สวยครับ อันนี้ได้จะเป็นนางแบบหรือพริตตี้สักอย่างหนึ่งนะครับนะฮะคนนี้นะฮะที่เล่นโทรศัพท์นี้ก็ไม่น้อยหน้าเลยครับดั้งหักครับนะฮะ แล้วก็หลากหลายนะฮะผู้คนเลยทีเดียวนะฮะ คนนี้แสดงโอ้โหนะฮะสุดยอดเลยนะครับ นี่ก็มากันเป็นคู่ๆนะครับนะฮะ ครับมาดูหนุ่มน้อยคนนี้ฮะเจ้าของงานนะครับนะฮะชื่อว่าน้อง บิ๊กจิ๋วนะฮะบิ๊กจิ๋วครับนะฮะเต็มหน้าเต็มปากนะฮะเต็มแก้มอย่างนี้นะครับนะผลงานของ Jack Dorson ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งเจาะแล้วดูแลได้ดีนะฮะเป็นนักศึกษาฝึกงานที่ไหนนะ
ฝึกอยู่สมุทรปราการ
สมุทรปราการนะฮะฝึกออกเหล็กเนี่ยนะเจาะจบแล้วจะไปก่อสร้าง เดี๋ยวไปต่อเติมบ้านให้พี่ด้วยนะโอเคไหมนะฮะนี่คือผลงานที่สร้างสรรค์กับพี่มา วันนี้เขาจะมาเจาะตรงไหนครับบิ๊กจิ๋ว
สนตะพาย
สนตะพายนะฮะซึ่งใช้2 มิลเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเจาะเสร็จก็ นะฮะ ไปเที่ยวต่อนะโอเคครับ ตามน้องบิ๊กจิ๋วมาครับนะฮะหนุ่มรูปหล่อคนนี้ครับนะฮะ ครับเพราะว่าการแทงข้างในเนี่ยมันแทงยากลำบากนะฮะเพราะว่าที่สำคัญคือบางทีอาจจะแทงเบี้ยว เพราะว่าพี่มองไม่เห็นข้างในนะฮะฉะนั้นพี่ต้องใช้ความละเอียดสูงเลยนะครับ ความละเอียดสูงประมาณ 18 ล้านพิกเซลนะครับนะฮะ
แต่ดีนะจมูกมันมีจะงอยหน่อยๆ
เอานะครับพร้อมนะครับนะฮะกับหนุ่มน้อยหน้ามนคนกำลังน่ารักคนนี้ครับนะฮะ มาดูกันอีกจุดหนึ่งสำหรับเขาครับนะฮะ ที่ใฝ่ฝันเหลือเกินว่าจะต้องเต็มหน้าภายในปีนี้กับ Jack Dorson ให้ได้นะครับ สุดยอดครับนะ น้ำตาน้ำตาน้ำตานะครับ น้ำตาออกมาแล้วครับนะฮะ ไอ้หนุ่มโอ้โหนะฮะไม่ต้องแก้เลยไม่ควบเป๊ะเลยครับนะฮะสุดยอดเลยครับนะฮะ ก็คือสวยจริงๆนะครับนะฮะ ส่วนน้ำตาเอาออกมาเลยนะครับ น้ำตาออกมานะครับ นี่ครับใครที่กล้าปะท้าลองนะฮะก็ต้องมาถามเขาดูก่อนว่าเขาจะ เจ็บมากน้อยแค่ไหนนะครับสำหรับน้องๆที่อยู่ทางบ้านนะครับนะฮะ ถ้าไม่เจ๋งจริงอย่าเจาะขนาดนี้นะครับนะฮะ นี่ครับนะฮะนี่แหละคนที่ชอบเจาะจริง ๆนะครับ วันนี้เราเจาะได้สวยนะฮะแทบจะไม่ต้องแก้นะครับ คือมองแล้วสวยคือแนบกับจมูกแล้วก็ balance ทั้งสองข้างนะฮะ ส่วนน้ำยาที่พี่ฉีดให้เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มนะฮะเข้าไปในจมูกจมูกจะนุ่มขึ้น อ่ะให้ดูครับนะฮะให้ดูผลงานที่เราสร้างกันมา ครับอ้าวบิ๊กจิ๋วดูครับนะฮะ นะฮะสวยไม่นะเป๊ะมากเลยครับนะฮะ ชอบปะ ชอบนะครับนะฮะนี่ครับนะฮะภาษาบ้านกันเดียวกันนะฮะล้อมแล้วนะฮะล้อมแล้วก็ไปลุยต่อเลยครับนะฮะเดี๋ยวก็ไปเดินเล่นนะฮะ เขาจะต้องมองหน้าเราเยอะเลยนะว่าแม่งต่อเหี้ยอะไรนักหนานะครับ <laughs> เป็นไงบ้างพี่จิ๋วเจ็บไหมไอ้น้อง นั่นเอาอีกแล้ว เอาใจพี่ไปอีกแล้วบอกไม่เจ็บเลยขอบคุณมากครับนะโอเคเยี่ยมมากอ่ะบ๊ายบายครับนะฮะอ่ะเบอร์ที่